สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะฮะวันนี้อยู่กับณดุจอีกครั้งหนึ่งนะฮะและวันนี้ด้านหน้าเราก็มี Galaxy A7 ฮะเรียกได้ว่าตอนที่ออกรุ่นนี้มาเนี่ยหลายๆคนค้อนฮะเซ็งเป็ดมากนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะฮะที่จะแถมให้นะฮะอย่างแรกเลยที่ชอบมากๆคือเข็มจิ้มซิมนะฮะ ทำออกมาได้ดูน่ารักดีเหมือนกันนะฮะกล่องสีฟ้าสวยงามนะฮะข้างในก็มีเนี่ยฮะ จริงๆมันไม่ได้อยู่อย่างนี้นะณดุจเป็นคนแกะออกมาเองนะเป็น in-ear นะฮะหูฟังแบบ in-ear ซึ่งเขาบอกว่า ยักษ์เคยบอกว่าจุกยางของ Samsung เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนถามหามากเพราะมันเล็กฮะแล้วมันเข้าหูดีมากนะฮะเขาบอกว่าถึงขนาดมีการซื้อขายกันเลยทีเดียวอันนี้ณดุจก็ไม่แน่ใจเพราะณดุจไม่ใช่เซียนหูฟังด้วยนะฮะมีที่ชาร์จนะฮะแล้วก็มีสาย USB ให้นะฮะแค่นั้นเองนะฮะ Samsung ไม่เคยแถมอะไรมากมายฮะมีแค่นี้ฮะและนี่คือตัวเครื่องฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนั้นเฝ้ารอนะฮะแล้วก็อยากเห็นตัวเครื่องของมันมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเรียกได้ว่าวินาทีแรกที่เห็นเนี่ยถามเลยฮะเฝ้ารออะไรหน้าตานี่เหมือนกันหมดฮะ Samsung นะ คือหน้าตา Samsung เนี่ยมัน เหมือนกันหมดเลยทุกตัวฮะก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะฮะแล้วก็มีปุ่มหนึ่งอันมีปุ่ม Recent App มีปุ่ม Back นะฮะประมาณนี้เนี่ยหมดเลยเหมือนกันหมดเลยนะฮะดังนั้นก็ไม่ต้องถามหาหน้าตานะฮะแต่ว่าด้านหลังนี่นะฮะอยากให้เป็นประเด็นมากคือณดุจเนี่ยไปเจอสีดำก่อน นะฮะที่ร้าน CSC นะฮะสาขา Digital Gateway นะฮะเมื่อไปเจอปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าสีดำมันไม่สวยซะเลยก็เลยถามว่าพี่มีสีขาวป่ะบอกเฮ้ยมีพี่โอเคมีก็มีเลยนะฮะคราวนี้ดูเช็คนะฮะจาก A5 กับ A7 เนี่ยรู้สึกว่าตำแหน่งกล้องอะไรก็ลำโพงอะไรก็จะเหมือนกันหมดเลยนะฮะแต่ว่าวัสดุสีขาวนะฮะณดุจเชียร์ฮะสวยกว่าสีดำค่อนข้างมากนะฮะค่อนข้างมากฟันธงฮะรุ่นนี้น่าจะขายดีอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็งานประกอบก็ตามสไตล์ Samsung ฮะคือ Samsung เนี่ย นะฮะสิ่งที่คนเป็นห่วงไม่ใช่เรื่องไอ้นี่หรอกฮะเรื่องว่ามันใช้ดีไม่ดีมันใช้ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนห่วงก็คือเอ๊ะแล้วมันจะเสียง่ายไหมหรืออะไรไหมซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็ตอบยากเพราะว่าณดุจเองก็ใช้อะไรก็ไม่เคยเสียเลยนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องนะฮะเรื่องแรกที่เราจะพูดก่อนเลยนี่ก็คือเรื่องของดีไซน์นะฮะต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยออกมาแกะฝาหลังไม่ได้นะฮะก็จะต้องเป็นกด เอาอะไรนะเอาไอ้เข็มจิ้มซิมจิ้มออกมาถ้าเกิดว่าคุณใส่ซิมที่2ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะต้องใส่เมมไม่ได้ถ้าคุณจะใส่เมมคุณก็ใส่ซิมที่2ไม่ได้นะฮะก็เดี๋ยวนี้ก็เป็น pattern นี้หมดเลยนะฮะกล้องที่นูนขึ้นฮะจากดีไซน์เนี่ยนะฮะณดุจบอกเลยว่า มีโอกาสสูงมากที่กล้องจะเป็นรอยนะฮะหรือว่าหล่นแล้วเลนส์กล้องจะแตกก่อนเนี่ย มีสูงมากเพราะมันน่าจะเป็นสิ่งแรกที่โดนตกกระทบไปโดนเต็มๆเลยฮะอย่างแรกไปอย่างนะฮะแล้วก็ลำโพงอันนี้หงุดหงิดมาก ลำโพงอยู่ตรงนี้เขาเอาพี่มันหงุดหงิดยังไงหนึ่งเลยนะลำโพงมันตัวเล็กมากเสียงมันก็เลยแบบไม่ดังไม่ดีเท่าที่ควรนะ นะประมาณนี้เลยนะฮะที่เหลือก็ nothing special ฮะไม่มีอะไรพิเศษนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรพิเศษบ้างฮะสิ่งหนึ่งที่ณดุจประทับใจมากก็คือ Samsung เริ่มเอาสิ่งที่มันรกๆเครื่องเนี่ยออกไปเยอะบ้างแล้วนะฮะดังนั้นเราจึงเหลือแต่สิ่งที่เราใช้งานจริงๆนะฮะหน้าตา setting ทั้งหมดที่เปลี่ยนไปนะฮะหลายๆคนที่เคยใช้ Samsung รุ่นเก่าๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะพอมาเจออย่างนี้อาจจะคุ้นมากขึ้นนะฮะ มีเป็น quick setting นะฮะเป็น sound เป็นอะไรก็ดูปรับง่ายขึ้นนะฮะแล้วเดี๋ยวให้ดู ตัวของ นี่ฮะ มีโหมด power saving นะฮะ ตัวนี้ก็คือถ้าเราปรับเป็น on นะฮะ ก็จะมีตัวนี้อยากให้รู้จักไว้ก่อนนะฮะเผื่อหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทำอะไร restrict background data นี่ก็คือ restrict นี่แปลว่าห้ามฮะ ก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับไม่ให้มัน รันพวกแอปที่ต้องรัน background ตลอดเวลาอย่างเช่นเอาเป็นว่าพูดยากจัง เอาว่าติ๊กแล้วเนี่ย Facebook กับ Line อาจจะไม่แจ้งเตือนได้อะ แต่ว่าข้อดีก็คือมันประหยัดแบตไงคุณ คือมันจะเริ่ม โหลดข้อมูลตอนที่คุณแบบเข้าแอปแล้วอะไรเงี้ย Ultra Power Saving Mode ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดที่เป็นขาวดำนะ ทุกคนก็จะพอเคยเห็นกันบ้างอยู่แล้วนะฮะพรึบปุ๊บนะฮะ เปลี่ยนหน้าจอทั้งหมดเป็น ขาวดำหมดเลยฮะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีข้อดีก็คือมันประหยัดแบตได้เยอะมากนะฮะ โหมดนี้นี่คือ iMobile IQX ก็มีนะฮะ IQX Scene ที่รีวิวไปเมื่อวานเนี่ย เหมือนกันเลยนะฮะ แน่นอนว่า IQX น่าจะเอามาจากตัวของ Samsung นี่แหละฮะ ก็จริงๆก็โอเคนะ คุ้มอยู่นะฮะ แต่ช่วยโหลดเร็วๆหน่อยได้ไหมจะได้ออกไปรีวิวอย่างอื่นทีนะฮะ เหมือนกันเลยเนี่ยฮะ รู้สึกเหมือนซัม เนี่ยฮะจะใส่ได้ประมาณนี้ อ๋อ เข้า Wi-Fi ได้ด้วยฮะ เดี๋ยวลองเปิดดูซิว่าได้ไหม เอ้ย เข้า Wi-Fi ได้ด้วยฮะ โอ้โห เล่นแบบ ขาวดำ นี่ฮะ เล่นอินเทอร์เน็ตแบบขาวดำได้ด้วย นี่หลายๆคนก็อยากจะได้นะฮะ นี่ก็คือ ประหยัดแบตไปได้เยอะมากนะฮะ อันนี้เป็นข้อดีมากๆนะฮะ ออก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 นะฮะสำหรับใครที่แบบเดินทางต่างจังหวัดไกลๆแล้วลืมเอา power bank ไปนะฮะ โหมดนี้ช่วยคุณได้เยอะมากๆนะฮะ confirm เวลามัน disable อะไรว่า enable นี่จะช้านิดนึงนะฮะ ช้านิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ แลกกับแบตอึดเรายอมนะฮะ ระหว่างนี้ที่เรารอเราก็หมุนหมุนดูรูปร่างหน้าตาของมันไปสักพักหนึ่งนะฮะ สวยดีนะ สวยดี แล้วดูชอบมาก คือชอบมากกว่าสีดำเยอะมาก คือมันคนละเรื่องเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปฮะว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะฮะ ก็สิ่งหนึ่งที่ทุกคนนั้นตื่นเต้นมากนะฮะ แต่ก็ไม่ตื่นเต้นเหมือนกันถ้าใช้มือถือจีนมา เมื่อแตะหน้าจอค้างปุ๊บจะมีโหมดธีมขึ้นมาธีมนี้ก็คือ นะ เห็นกัน เยอะแยะไปหมดนะฮะ Samsung Basic นะ ก็กด Apply นะฮะ เมื่อกี้นะดูใช้แบบ Craft นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สีสันก็โอเคเลยทีเดียว แล้วก็หน้าจอนี่เป็น Super AMOLED นะฮะ เอาละ เรื่องต่อไปเราจะพูดฮะ เป็นเรื่องของกล้องฮะ เรื่องนี้หลายๆคนอยากรู้ทันที คือซื้อมือถือมาเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ากล้องนั้นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันนะฮะ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะฮะ โหมดเซลฟี่นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่ามันได้เลนส์วายมาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าสไตล์ Samsung เลยฮะ หลายๆคนก็ต้องยอมรับนะฮะว่า กล้องหน้าของพวกมือถือเกาหลีในเวลานี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปสู้รบปรบมือกับมือถือจีนได้นะฮะ สีสันหรือว่าอะไรเนี่ย คือมันยังไม่ถึงขั้น แต่ว่าถามว่าดีไหมสำหรับมือถือเกาหลีแล้ววันนี้ดีดีเป็นแบบ Samsung เลยดีเลยนะฮะ แตะปุ๊บถ่ายปั๊บได้ด้วยนะฮะ ดีมากๆ แต่ถามว่าสู้มือถือจีนได้หรือยังก็จะพูดว่ามันยังไม่ได้นะ ต้องพูดอย่างนั้น แต่ถามว่าดีไหม คือดีของ Samsung อะนะ ประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือโหมดแบมือฮะแล้วถ่ายรูป Show your palm to the camera today โอเค นี่ไง palm เจ้ากี่ palm นี่ไงได้ละ คืออย่าเข้าไปใกล้มากฮะ ก็คือเข้าไปใกล้มากเนี่ยมันไม่รู้เรื่องฮะ ต้องถอยมาหน่อย นี่ เป็นต้นนั่นเองนะฮะ น่ารักสดใสมากๆสำหรับตัวของกล้องหน้านะฮะ โหมดนะฮะ ก็จะเห็นว่าเหลืออยู่แค่ไม่กี่โหมดนะฮะ แล้วก็สามารถที่ดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเลือกเลยครับว่าคุณอยากจะใช้อะไรไม่ใช้อะไร ก็จะมี ตัวของ Sport Shot นะฮะ Sound and Shot นะฮะ Animate Photo นะฮะ แบบจ่ายตังก็ยังไม่มีนะฮะ แบบฟรีก็เหมือนมีอยู่แค่ 3 อันที่โหลดเพิ่มได้ในเวลานี้นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปมาดูกล้องหลังกันบ้างดีกว่าฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ กล้องหลังเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาแบบมาอีกแล้วนะฮะ เราจะให้ Samsung A7 เป็นแบบเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ณดุจอยากรู้มากคือการที่จะ macro ในระยะที่ค่อนข้างใกล้นะฮะ สมมุติถ้าเราเข้าไปใกล้มากๆอย่างนี้มันจะได้ไหมนะฮะ ไม่ได้ถอยมาหน่อย ไม่ได้ เนี่ยฮะมันดีดออกไหมฮะ ยังไม่ได้ ถอยมาอีก ถอยมาอีก ถอยมาอีกเนี่ยฮะ จะมีปัญหานะฮะ ตอนที่คุณไปถ่ายพวก ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ตัวหนังสือนะฮะ เนี่ยมัน เนี่ยประมาณนี้ได้ละนะฮะ ได้ละประมาณนี้นะฮะ เทียบกับกล้องก็ห่างกันประมาณนี้นะฮะ macro เขาไปได้แค่นี้จริงๆฮะ ก็จริงๆแล้วตอน Samsung S5 หลายๆคนก็คงทราบดีอยู่แล้วนะฮะ เรื่องนี้นี่ฮะ ต่อให้มัน auto focus ก็ไม่ติดนะฮะ อ่ะเนี่ยฮะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแล้วฮะถ้าใครไม่เนี่ยประมาณนี้ได้แล้วนะฮะ ก็ถ้าใครที่แบบถ่ายใกล้ๆนะฮะ ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึงนะฮะ ก็คือดึงออกมาให้ยาวขึ้นหน่อยนะฮะ มีโหมด Rear Cam Selfie นะคำนี้ออกเสียงว่า rear นะฮะ แปลว่าด้านหลังนะฮะ แล้วก็มี Panorama Night Anime GIF นะฮะ The rear camera will automatically detect focus on your face when you take โอเคเขาบอกว่า ตัวเนี้ยมันจะจับหน้าเราหลังจากนั้นมันก็จะถ่ายรูปเดี๋ยวนะดูลองดูเนาะ จับหน้าได้ยัง นี่จับยังอ่ะ ยังเอาใหม่ อ๋อ เมื่อกี้เหมือนได้แล้ว เอาใหม่นะหนึ่งสองสามต้องแนวตั้งนะแต่ตั้งต้องตั้งหน่อยถ่ายยังอ่ะ ยังไม่เห็นถ่ายเลย เอาใหม่โอ้ยใช้ยากใช้เย็นนะฮะ ใช้กล้องหน้าดีแล้ว ไม่ค่อยแบบว่า นะ ประมาณนี้ละกันสำหรับกล้อง samsung นะโหมดที่ถ่ายออกมาแล้วเมื่อวานนะหลุดลองถ่ายดูนะฮะ อย่างอันเนี้ยถ่ายในห้องที่มืดๆเลยเมื่อวานนะหลุดนอนในห้องก็ลองถ่ายตุ๊กตาหมีที่มันนอนเล่นดูนะฮะ ก็ เห็นได้ชัดว่าค่อนข้างมีความสว่างพอสมควรนะฮะ ก็ถือว่ากล้องนั้นอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะ อยู่ในเกณฑ์ดีเลยแหละนะฮะ ซึ่งผิดวิสัยของ samsung มากฮะเพราะปกติแล้วราคาหมื่นกว่าๆยังกัก spec อยู่เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ทั้ง spec ของกล้องนะฮะ แล้วก็เสียงเพลงที่นดุดฟังก็ถือว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีนะฮะ ส่วนการเล่นเกมนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เริ่มต้นที่การอ่าน OBB จาก SD card ก่อนนะฮะ ซึ่งนดุดอ่านไปแล้วก็ปรากฏว่าใช้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็เลิกฮะเขานดุดขอความร่วมมือนะฮะ CPU Z เนี่ยมันเช็ค ปริมาณแบตเตอรี่ไม่ได้นะฮะ คือนี่ไปดูเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยพอคนบอกพี่แบตเตอรี่ 2,000 เองอ่ะของปลอมเนี่ยพี่หลอกผมปะเนี่ยคือบอกเลยนะเว้ยว่าแบบไม่ว่าคุณจะใช้รุ่นไหนแม่งโอกาสที่จะตรงเนี่ยแทบไม่มีอ่ะนั่นดูยังไม่เคยเจอรุ่นไหนที่มันจะแบบบอกได้ตรงเป๊ะๆเลยอ่ะ ไม่มีนะฮะวันนั้นมีคนซื้อ ตัวมี่3ไปเงี้ยออกมามัน 3,000 กว่าๆใช่ไหม3,080 มันน่าจะไม่ผิดมันไม่ถึงก็บอกพี่มี่3ผมปลอมมะเนี่ยแบตไม่ถึงคือซอฟต์แวร์มันเช็คไม่ได้นะฮะ เนี่ยอันนี้มันอาจจะเช็คได้ว่าเป็นCortex A53 ทำให้เรารู้ว่าเป็นตัวของ Snapdragon นะก็พอจะเดาได้ว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะบางคนบอกพี่มีโปรแกรมอื่นอีกนะดุดจัดให้นะดุดจัด CPU Identifier ให้นะเปิดมาบอกเป็น Snapdragon 800 อ่ะ ทั้งที่ตัวนี้มัน Snapdragon 615 นะแล้วยังมาบอก screen size นะดุด7นิ้วอีก เอาเข้าไป นะคือมันไม่ใช่อ่ะคุณเข้าใจป่ะคือซอฟต์แวร์มันเช็คฮาร์ดแวร์ไม่ได้นะบางทีต้องทำใจนะว่ามันเช็คไม่ได้นะฮะเอาละฮะเรื่องอื่นๆที่เรามาดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวนันดุดจะให้ดูเรื่องของสีสันของจอก่อนเลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นประทับใจและยอดเยี่ยมมากๆนะฮะเราจะเริ่มจาก Maroon 5ฮะเพลงใหม่ฮะเพลง Sugar นะฮะเราจะเห็นได้ว่า สีสันของจอเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะฮะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะฮะจะเห็นว่าการแสดงผลสีดำนั่นก็คือดำสนิท แล้วก็สีสันนี่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็แสงเงาต่างๆเนี่ย คือสมเป็นจุดเด่นของ Samsung อยู่แล้วฮะคือใครจะบอกว่าจอ Samsung ไม่สวยเนี่ย มันก็อาจจะบอกว่าดูนานๆปวดตาแต่นดุดก็ไม่ได้ปวดตาอะไรนะ ปกตินะคือเฉยๆนะแล้วรู้สึกกลับชอบสีสันตัวนี้มากกว่าพวก IPS ด้วยนะ เนี่ยฮะแต่ว่าความ clear smooth อะไรก็ยังสู้ตัวแบบพวกที่มีเทคโนโลยี Clear Motion ไม่ได้นะฮะ เนี่ยฮะสีสันมันดีมากๆนะฮะ อันนี้นดุดจะเปิดเสียงให้ฟังนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะอย่างที่พูดไปก่อนเลยว่าลำโพงมันตัวเล็กเดี๋ยวพอนดุดเปิดนะจะเห็นเลยว่าเสียงมันค่อนข้างจะแตกแล้วก็ เนี่ย แตก เสียงมันจะค่อนข้างแตกครับเพราะลำโพงมันตัวเล็กมาก คือมันไม่ใช่ดิต้องพูดว่ามันไม่เชิงแตกแต่มันเหมือนมันไม่ดังมากอ่ะคือจริงๆมันน่าจะดังกว่านี้อย่างที่พูดไปนะมันก็เป็นจุดด้อยของตัวนี้ไปแล้วกันเรื่องลำโพงข้างนอกใครที่ชอบฟังเพลงจากข้างนอกเนี่ยเวลาไปเจอที่ดังหน่อยอาจจะไม่ได้ยินนะมีส่วนแต่ว่าถ้าพูดลิงโทนอะไรนะดุดว่า น่าจะดัง ดีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเวลาลิงโทนจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนเรื่องโทรศัพท์นะดุดลองให้แล้วนะฮะ เสียงตรงนี้ดีมากๆนะ Samsung เนี่ยจะทำตัวนี้ออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ มา นี่คือดังสุดของตัวเนี้ยซึ่งถือว่า ค่อนข้างเบานะฮะอย่างที่พูดไปแต่มันไม่ได้ถึงขนาดเบาน่าเกลียดนะคือมันน่าจะดังกว่านี้เราปรับ volume สูงสุดแล้ว มาดังขนาดไหนมาดูกันเอาใหม่นะ1 2 3ก็โอเคนะดังละดังละปรับเสียง notification ดีๆครับ โอเคอยู่ได้อยู่ก็คือเอาเป็นว่าได้ยินแล้วกันแต่มันไม่ดังตุ้มตามอะไรมากมายนะฮะนั่นก็คือจุดบอดของตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะว่าเจ้าตัวนี้นั้นทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องเล่นเกมดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะนาดูก็พยายามหาเกมเล่นฮะ ก็เอาเกมง่ายๆจริงมันเล่นได้หมดนะฮะ spec นี้มันเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วนะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมออกแนว ปวดหัวเหมือนกันนะฮะเป็นเกมข้ามถนนฮะ นี่ฮะ ระดับนดุดไม่มีฮะข้ามถนนกระจอกมากฮะชิบหายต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 ายไม่ตายฮะ ไม่ได้แดกผมหรอกนี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยตายตาย นี่ฮะมันจะแข่งกันอย่างเงี้ยฮะ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยใครเนี่ยไปโหลดเล่นกันได้นะเกมนี้นอกจากจะฆ่าเวลาแล้วเนี่ยอาจจะฆ่าคนข้างๆเวลามาก่อกวนตอนเล่นด้วยนะฮะ เฮ้ยเอ้ยไม่โดน ไม่ได้กินผมหรอกนี่ฮะตึ๊ดตึ๊ดนี่ยังไงฮะเก็บตัว C ฮะสะสมสะสม นี่ฮะ ออกแนว Flappy Bird แต่ง่ายกว่านะฮะ อย่าปากตายนะฮะอย่าให้ฉากมันกินมาเดี๋ยวให้น่าดูได้ดูว่าเวลาฉากมันกินมาแบบคุณไม่ยอมตัดสินใจสักทีอ่ะมันจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยฮะฉากกินมาละฉากกินมาละ ฉากกินมาละ ก็จะมีเหยี่ยวมารับประทานคุณไปฮะตามระเบียบ เดี๋ยวดูจะโชว์ step การเล่นให้ดูฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉายาของนดุดก็คือนดุด Crossy Road นะ อุ้ย ตาย ตายเอาใหม่ฮะ เมื่อก่อนเขาเล่นนดุดว่านดุด Crossy Road นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดู100 แต้มอ่ะ basic นี่10แล้วเห็นไหม10แล้วโอ้100 แต้มอีกนิดเดียวอีก เกมมันขี้โกงไม่ได้กินผมหรอกนี่ฮะนดุด Crossy Road นดุด Crossy Road อากตายฮะจริงๆแล้วออมมือให้ฮะคืออยากให้ทุกคุณผู้ชมไปลองเล่นกันเองดูว่าจะเก่งสู้นดุดได้หรือเปล่านะฮะแค่นั้นเองนะฮะจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยนะฮะ อย่าเข้าใจผิดนะฮะเกมต่อมาฮะ Racing อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทัน นะฮะเป็นเกมที่ โคตรไม่สนุกเอาซะเลยฮะ หลายๆคนจะชอบนะแต่นดุดว่าไม่หนุกเอาซะเลยว้ายไม่โหลดไฟ นะฮะ ก็จะเป็นเกมแบบเก็บเหรียญนะฮะให้ดูนะ นะฮะก็ให้เลื่อนรถคันเดียวนะฮะ อะไรของมันปะเนี่ยฮะ ก็ใช้การเอียงเครื่องฮะเรียกว่าเซ็นเซอร์ของ Samsung นั้นก็ไม่ทำอะไรนะฮะก็จะมีรถมานะฮะสังเกตไฟเลี้ยวด้านหน้านะฮะของรถด้านหน้านะฮะก็จะเห็นนะว่ามันจะเลี้ยวขวาหรือว่าเลี้ยวซ้ายนะฮะ สมัยก่อนเขาเรียกนดุดว่านดุด Racing Car นะฮะดังนั้นเรื่องเกมประมาณนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า basic มากทำอะไรนดุดไม่ได้นะฮะชิบเป่งละนั่นไง นั่นไง โอ้ ถ้าไม่เลี้ยวมานดุดไม่ชนหรอก โอ้ เอาใหม่ จริงๆไม่อยากจะแสดงความเก่งกาจในการเล่นเกมให้ทุกคนดูมากนักนะฮะ หลายๆคนอาจจะหมั่นไส้ได้ว่าเฮ้ยเล่นเก่งงี้มาเล่นให้ดูทำไมนะฮะ หนูก็พยายามตายๆไปนะฮะ ให้ดูเป็นตัวอย่างไปงั้นแหละฮะ นะ เขาเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาฮะ นี่ฮะ วิ่งหาไว้ฮะ อย่ามาสิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก นะฮะ เรียกว่าเก็บเหรียญเป็น Temple Run กันเลยทีเดียว ไม่ได้กินหรอก นี่ฮะ ได้แม่เหล็กแล้วด้วยฮะ โอ้โห สบายแล้วได้แม่เหล็ก เอ้ย นี่ฮะ นี่ฮะ อ้าว ตายซะละ คือเล่นให้ดูฮะ นี่ก็โฆษณาจังนะ ต่อมาฮะ นันดูก็พยายามไปโหลดเกมต่างๆมาเล่นนะฮะ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นเกมค่อนข้างจะไม่สนุก เอาซะเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้ด้วยกันดีกว่า Blue Monster นี่ คือเกมอะไรดูยังไม่รู้เลยฮะ New Game นะฮะ skip ฮะ ไม่เคยอ่านฮะ Character Name อย่างนั้นดูต้องเป็นสาวสวยนะฮะ Character Name ว่าอะไรดีนะฮะ Step Geek ฮะ โอ้โห เอางี้นะฮะ เล่นกันดื้อๆอย่างเงี้ย Invite Code ไม่มีฮะ Create สร้างฮะ Choose your monster นะฮะ ก็มีน้องไก่ น้องเต่า น้องปลานะฮะ อันนี้ออกแนวโปเกมอนป่ะเนี่ย นาดูจะชอบเล่นตัวน้ำมากฮะ สมัยโปเกมอนนี่ก็เล่นเซนิกาเมะนะ เก่งมากๆ เรียกว่าวันๆไม่ทำอะไรฮะ นั่งตีโปเกมอนนะฮะ ผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้นะฮะ เฮ้ย ดูทรงแล้วมันน่าจะสนุกนะเนี่ย อันนี้บอกคุณผู้ชมครับว่าเล่นพร้อมกันนะฮะ เล่นพร้อมกันเลย นะ มาแล้วนะฮะ นี่คืออะไร Drag your monster into the team จ้ะ ไหนอะ ให้ลากไปไหนอะ ไหนคือทีม ไหนอะทีม ไหนทีม ไหนทีม อ๋อ tap here to open world map นี่ เปิดเพื่อเล่น world map มันอารมณ์โปเกมอนนะฮะ มันอารมณ์โปเกมอน world map world map เอามา เอามา เข้าไปสิ แล้วไง ไม่มีอะไรเลย โอ้ ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ก็บอกให้กดเข้าก็กดแล้วนี่ อะไรของมันปะอ๋อ บอกเราอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราไปที่อื่น มา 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 ไม่บอกว่าเล่นอย่างนี้ Tap edit waypoint to move โอเค กด ไงอะ แล้วไงต่อ อะไรของมันปะ Tap here to search เจอ monster นะฮะ เฮ้ยอารมณ์เป็นโปเกมอนชัดๆ Select your monster ไปเลยโหแม่งโปเกมอนชัดๆแปลงร่างแปลงร่าง Water Gun โอ้โหแต่เอฟเฟกต์ดีกว่าโปเกมอนเยอะเลยว่ะหมายถึงโปเกมอนภาคกันก่อนที่นดุดเล่นนะ เฮ้ยน่าเล่นว่ะอย่างนี้ ปืนฉีดน้ำ โอ้โห น่าสนใจนะเกมนี้ สายโปเกมอนไม่ควรพลาดนะฮะเกมแบบนี้เลย ตายเฮ้ยดูจะตายละ โอเคโอเคบังคับให้ใช้อยู่นั่นน่ะ ว่ะดูชอบนะชอบนะเอฟเฟกต์มันโอเคเลย นะฮะ แล้วก็เก็บกับลูกบอลไปโปเกมอนชัดๆนะโอ้โหโปเกมอนชัดๆเลยเห็นไหม แต่ก็โอเคนะ คนที่ชอบเล่นแนวโปเกมอนก็น่าจะชอบอ่ะทั้งหมดก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับ Samsung Galaxy A7 นะฮะข้อดีของมันคือจอมันสวยมากฮะกล้องหน้าเนี่ยอย่างน้อยเราก็ยังได้เลนส์วายนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่ในเกณฑ์กลางๆนะฮะมีโหมดให้เล่นเยอะแยะที่สำคัญมี Galaxy พวก Galaxy Gift พวกนี้ฮะพวกของขวัญจาก Samsung ตรงนี้นี่คือณดุจพูดเลยนะว่า ไม่ธรรมดานะบอกก่อนฟรีแล้วฟรีอีกนะพูดเลย นะฮะอ่ะอันนี้ทุกคนรู้แล้วนะดุจพูดเกือบทุกอันเลยที่รีวิว Samsung นะ ก็มีวิทยุให้ฟังมีทุกอย่างก็ครบเครื่องนะแล้วก็ไม่กัก spec ราคาเปิดมาก็ไม่ถึงขนาดสูงมากนะ 14,900 บาทนั่นเองข้อเสียของมันก็คือลำโพงมันณดุจไม่ค่อยชอบ กับกล้องที่นูนขึ้นมาถ้าตกเนี่ยณดุจว่ามีแตกพยายามหาเคสที่มัน safe หน่อยละกันนะฮะหรือว่าซื้อเคสของพวก Nillkin อะไรที่มันจะมีกระจกกันแตกของตรงนี้มาให้ด้วยนะส่วนใหญ่จะมีให้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องล่ำลาเพียงเท่านี้สำหรับ Samsung Galaxy A7 นะฮะต้องบอกเลยว่าใครอยากซื้อนะฮะไปซื้อได้เลยนะฮะสวัสดีฮะ และนี่คือการทดสอบการอัดวิดีโอนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างฮะเก็บเสียงได้ดีแค่ไหนนะฮะสำหรับ Samsung ไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องอัดเสียงเท่าไหร่ฮะถือว่าค่อนข้างไว้ใจได้นะฮะเราค่อนข้างดีเลยทีเดียว สำหรับเรื่องการอัดเสียงนะฮะแล้วก็นี่ก็คือเดินไปก็เดินมาดูว่าเนี่ยถ่ายไปเดินไปเป็นยังไงถ้าหยุดเป็นอย่างนี้ นะความไหลลื่นเป็นยังไงก็ตามนี้แล้วกันนะ